สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ แม้ว่าอดีตนายกรัฐมนตรี ลิซ ทรัสส์ของอังกฤษนั้น ได้ลาออก จากตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีไปแล้ว แต่ในพื้นที่สื่อ ออนไลน์วันนี้ก็ยังมีการพูดกันอย่าง หนาหูนะครับเกี่ยวข้องกับ ว่า ลิซ ทรัสส์นั้น เป็น ผู้ที่ดำเนินการวางแผนในการก่อวินาศกรรม โครงการ กระแสเหนือหนึ่งและสองของรัสเซียบริเวณ ทะเลบอลติก เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดย ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมแต่แก๊สหลายร้อยล้านลูกบาศก์เมตรได้ลงไหลลงสู่ทะเล ซึ่งขณะนี้ยุโรปต้องการอย่างเร่งด่วน ตามข้อมูลของ กระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับแจ้งว่า กองทัพเรืออังกฤษได้เข้าร่วมในการวางแผนการจัดหาและการดำเนิน ตามการกระทำของ ผู้ก่อการร้ายในทะเลบอลติก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยาเพื่อบ่อนทำลายท่อส่งแก๊ส Nord Stream หนึ่งและสอง ซึ่ง กระทรวงกลาโหมนั้นได้แถลงอย่างเป็นทางการ ของรัสเซียนะครับ โดย ชี้เห็นว่า อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษลิซ ทรัสส์นั้น ได้มีการส่งข้อความถึง รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศบลิงเกนของสหรัฐอเมริกาโดยมีคำกล่าวว่าทุกอย่างเสร็จสิ้น โดยโทรศัพท์ ดังกล่าวนั้น โดย เอส เอ็ม เอส นั้น ถูกส่งเกือบจะในทันทีหลังจากการเกิดระเบิด Nord Stream จมลงนะครับ ซึ่ง เป็นการโจมตีของ ผู้ก่อการร้ายนะครับได้ ได้ส่งผ่านช่องทางการสื่อสารอย่างเปิดเผย ประเด็นตรงนี้ มีการรู้เรื่องนี้ได้อย่างไงก็เพราะว่าลิสใช้ iPhone นะครับส่งข้อความถึงบลิงเกนนะครับโดยบอกว่าเสร็จแล้ว ในหนึ่งนาทีต่อมาหลังจากที่ท่อส่งแก๊ส ระเบิดลงนะครับ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับว่าแฮกเกอร์ชาวรัสเซียนั้น สามารถแฮกข้อมูลดังกล่าวแล้วก็เอามาเผยแพร่นะครับ ทำให้ ทุกอย่างของลิสนั้นดูแล้ว ความต้องการที่จะเป็นหญิงเหล็กอย่างเหมือนกับมาร์กาเร็ต แทชเชอร์นั้น ได้สิ้นสุดลงเพราะ ขาดการจินตนาการในการสื่อสารทำให้ เกิดข้อกังขา ในบทบาทของ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นั้น โฆษกกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียนั้นได้ ได้ขอให้ทาง ลิซ ทรัสนั้นยืนยันว่า ได้ส่งข้อความนั้นจริงหรือเปล่านะครับไปยังบลิงเกนนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง ลิซ ทรัสนั้นแน่นอนว่าเป็นตัวเลือกในอุดมคติที่จะกลับมาเพื่อบ่อนทำลายโครงการ Nord Stream ของรัสเซียนะครับ แล้วก็ โฆษกกระทรวงต่างประเทศนั้น รอคำตอบอยู่ ว่า อดีตรัฐมนตรีลิซ ทรัสนั้นได้ส่งข้อความไปจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้า เป็นข้อความจริงนะครับที่เขียนคำว่าทุกอย่างเสร็จสิ้นหลังจาก มีการระเบิดเกิดขึ้น ที่ท่อแก๊ส ก็แสดงเห็นว่า อังกฤษนั้น ได้มีการส่วนได้มีส่วนร่วมในการก่อวินาศกรรมนะครับแล้วก็ทำให้ ศักยภาพการผลิตของเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีลดลง ซึ่ง สหภาพยุโรปนั้นได้ถูกตัดออกจากพลังงานจำนวนหนึ่งจากรัสเซียนะครับในขณะที่บริษัทน้ำมันและแก๊สของอเมริกา รวมถึงกลุ่มอุตสาหกรรมการถ่านของอเมริกานั้น ไม่ได้ขุ่นเคืองใดๆกับการตัดสินใจของลิซ ทรัสนะครับ ซึ่งดูตรงนี้แล้ว ก็อาจจะเห็นได้ว่า ลิซ ทรัสนั้นก็ถ้าเป็นเรื่องจริงในเรื่องดังกล่าวก็อาจจะ ยุติบทบาททางการเมืองในอนาคตนะครับและในขณะเดียวกันนั้น ถ้า รัฐบาลอังกฤษนั้นมีส่วนร่วมในการก่อวินาศกรรมด้วยการวางระเบิด อย่างที่เป็นข่าว ก็น่าที่จะ สร้าง ข้อสงสัยหรือว่า ความร่วมมือกับรัฐบาลอังกฤษ ในอนาคต อีกต่อไป สำหรับ สหภาพยุโรปนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการมีส่วนร่วมในการโจมตีแบบผู้ก่อการร้ายนั้นพันธมิตร ของอังกฤษนั้นบางประเทศก็อาจจะรับไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงเห็นว่า ลิซ ทรัสนั้น ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ ของสหราชอาณาจักร แทบที่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยให้กับ ประโยชน์ให้กับสหราชอาณาจักร ในความขัดแย้ง ระหว่าง รัสเซียกับยูเครนนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อเสนอแนะ ในความคิดเห็นที่มีความแตกต่างกันช่วยเขียนมา ในช่องข้างล่าง ด้วยนะครับถ้าชอบช่วยแชร์และกดไลค์ขอบคุณครับ